เฮ้อเบื่อที่เรียจังเลยเมื่อไหร่มันจะตายว่าถ้าคุณเห็นหน้ามันกุจะเอาตีนไปเชื่อไปสัตว์เฮ้ใจเย็นดีเพื่อนนายคิดแบบนั้นไม่ดีนะนายต้องเป็นคนดีอย่างฉันสิเออว่าแต่นายพูดกังใครอ่ะไอตู่เมื่อกี้กูร้องิ่นโอ้ยมึงเล่นดีๆไม่เป็นหรอเฮ้ยคยสอนครับแม่แม่ก็มาเล่นเองสิ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ครูก็จะมาตรวจกันบ้านนะคะให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมานะคะพร้อมนะคะงานครานี้ค่ะน้ำแจกมากค่ะคนนี้ก็งานแจ่มคนนี้ก็งานแจ่มคนนี้ก็งานแจกคนนี้ก็งาทำไมมึงไม่ทำกันบ้านมึงงานแจ่มเลยเต็มแม่งข้านี้ก็จบแล้วนะคะก็ขอให้นักเรียนทุกคนเอากันบ้านด้วยนะคะขอให้ชีวิตนัมเรียนด้วยแหละเอ๊ะงานแจ่มคืออะไรวะเฮ้ยกูมีอะไรจท้ามึงอะว่ามาเอางี้นะถ้ามึงพูดคำว่าซึ้งหนึ่งครั้งเนี่ยกูจะเรียกพวกมาตีมึงหนึ่งทีมึงจะละคำท้าไหมได้สิงานแจ่ม One hour l a t วิอยานหนังสือดีกว่าวิชานี้ยากจังเลยเสร็จแล้วต้องอ่านให้เข้าใจ A few moments later เหนื่อยจังเลยเล่นโทรศัพท์ดีกว่าเ <c oughs> มื่อกี้ที้ผมอ่นานหนังสือนะ <c oughs> เอา้า